อ่าหาสิพี่หาสิ หาสิ นี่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 ประตูประตู ประตูมีไหม ประตูอีกฝั่งหนึ่ง
อืมไม่มีไม่เห็นเลย
สมุดเรามีอยู่ไหนบ้างเนี่ย อุ้ย
ไม่มีเลย
Ghost event ghost event เฉยๆพี่ กลัวชิบหายเลย
<chuckles>
อีนี่นี่
จะหลบอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ไม่มี ghost orb เป็นไปได้ยังไงวะแล้ว อุ้ยตาย
เฮ้ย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 
ตาย ตายหา
ไม่หรอทำไมประตูบ้านมันไม่ปิดอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อ ไม่ใช่เมื่อกี้มันอะไรนี่เมื่อกี้มันอะไรวะ
เดี๋ยวผมดูประตู
เออเออ ghost event ghost event
บ้าน ถ้าประตูบ้านปิดอ่ะคือมันล่าใช่ไหมเดี๋ยวจะดูให้
พี่กรณ์
อืม
ช่างแม่งเราไปกันเถอะ
<chuckles>
เชื่อน้องเราไปกันเถอะ
รู้ตัวแล้วเหรอว่าคือตัวอะไร
ไม่รู้ไปก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเร็วพี่กรณ์มาเร็ว มาเร็ว
<chuckles> เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหนื่อย อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ
อุ้ยเกือบไปแล้ว
เกือบไม่ทัน
ใช่ไหมมันหันปะหันพอดีพี่รอดไป
ถึงว่าเมื่อกี้ทำไมออกประตูไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ยดีนะหลุดออกมา
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
มันมีอะไรมั่งวะ
ตัวเป็นผู้ชายอ่ะสูงสูงหน่อย
ไม่เราไม่รู้เลยพี่เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมิมิกแต่ choice ก็เหลือน้อยแล้วนะ
ใช่ choice ตอนนี้
สี่ choice
เราเหลือสี่ choice เอง Mimic
เดอะทู
เราลองอ่านดูซิว่าผีแต่ละตัวมันทำอะไรได้ เผื่อจะมีเมื่อกี้ผีมันทำอะไรได้วะพี่ โยนของชอบโยนของ
หยด ของ
ดูซิผีตัวไหนชอบโยนของ ผีตัวไหนชอบโยนของวะ
นี่เห็นวิญญาณผมปะ
ไม่เห็น
อืมไม่เห็น
นี้เราก็ไปไป spy ผีได้ปะ
ผีตัวไหนวะชอบโยนของวะ
ผีด้วยกันไป โปรโตไกด์
ยังไงดีวะเนี่ย เอา เอาอะไรพี่เลือกสีสีอันเนี้ย แต่น้องว่าไม่ใช่ Twin เพราะว่า Twin มันมีสองที่ มันแยกร่างได้สองที่
ขอเลือกเป็นโมหลอย
Mimic เหรอ
<chuckles>
มูลอยนะ
มัวหลอย
ไม่น่าจะมีนะพี่ Mimic ทำอะไรได้นะ น้องลืมไปแล้ว Mimic เหรอ ยังไงดีวะ แต่มันไม่มี spirit box ปะเอ้ย มีปะมีดิ เราติ๊กไปแล้วนี่ ยังไงจะไปหาต่อไหมพี่ไป
Spirit Box เหรออ่าใช่ใช่เราเราติ๊กไปแล้วเอ่อ Spirit Box กับไอ้ freezing
เดี๋ยวนะ พี่มีอะไรอยู่ในตัวบ้าง บอกน้องที
อืมอ่า ไปใช้
motion sensor
อ่าที่จับเอ่อตรวจหาลายมือแล้วก็
แล้วก็
แค่เนี้ย
โอเคพี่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 เอาพี่เอากล้องไป
กล้อง
โอเคนะ เดี๋ยวน้องจะไปจุดธูปใส่หน้ามัน ไป
<laughs>
มันก็จะสตันไปแป๊บหนึ่ง อุ้ยเดี๋ยวนะ
มันก็ฆ่าได้มันก็ฆ่าได้ทีละคนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ส่งสัญญาณอะไรที่เหลือมาต้องมีคนหนึ่งอ่ะยอมตาย
quest quest คืออะไร motion sensor ไป เราจะต้องได้พี่ไป พี่ก่อนนำบ้างสิ อ่ะ เชิญค่ะ
มาเลยไม่มีอะไรดูอยู่
บายค่ะ เชิญค่ะ ลงไปข้างล่างเลย ลงไปข้างล่างเลย
ตรงไหนวะตรงนี้
ไป ลงไป พี่ดูกดออฟใหม่สิ ดูที่มันเขียนยัง ไม่มีเขียนว่ะ โยนของเก่งมากเลยอะ เขียนไหม เขียนไหมเขียนเขียนไปกลับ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 รออะไรนะ
เขียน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 
มันเขียนว่าอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
คราวนี้เราต้องออกให้ได้พี่ เหลือแค่ออกให้ได้แล้ว
อ่านโบเนี่ย <laughs> เหนื่อยโคตรไวเลย
อย่าปิด อย่าปิดประตูใส่หน้ากู
คือ
อย่าปิดประตูใส่หน้ากู
Ghost Writing นี่ไงโมหลอยจริงด้วย
โอ้ย ออกมาแล้วพี่รู้ โอเค
มันคือโมหลอย
โอเค อ่ะ
หมดเลยเหรอ
Ghost Writing
เออ
โอเค
ผมบอกว่าโมหลอยเห็นไหมล่ะ
ไป
เออเอากดอะไรลงนะ หมดเลย
นี่เราเอาเอาหนังสือมาตั้งเราก็ไปรอในรถดิให้มันเขียนเราก็ค่อยกลับ
กด จิ้งเหรอ
อ่า มี Ghost Writing Spirit Box Freezing ก็คือตัวข้างล่าง
Writing
ซ้าย
อ่าฮะแล้วก็แล้วก็โมลอย
ใช่ถูกต้องนั่นแหละ วงไว้พี่ โอเค
โมลอย
แต่ว่าตอนนี้เราจะทำ
นี่เลยนะ
quest ไหมพี่ เขาให้ไปจุดเทียนแล้วก็ตั้ง motion sensor นี่ตั้งเครื่องนี้ แล้วก็แล้วก็จุดเทียนตรงนั้นแค่นั้นพอสองอย่าง พี่กรณ์ต้องทำไม่ได้พี่กรณ์ค่าสติห้าสิบสองพี่ห้าสิบเนี่ย น้องยี่สิบกว่า
อันไหนนะอ่ะอ่ะเครื่องไหนนะ
อันนี้เครื่องนี้เครื่องนี้ เครื่องนี้
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างๆนี้อันนี้
อันนี้
ไม่ใช่นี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 ่
อ๋ออันนี้เออนี่ก่อน
โยนไปทิ้งอ่ะ
นี่
แล้วก็เทียนเอ้ยแล้วก็เทียน
เทียน
อืมโอเคไป เอาไฟไฟแช็กมาด้วยสิพี่หยิบไฟแช็กมาด้วย หยิบเลยหยิบเลยหยิบไฟแช็กเลยมันหยิบได้เออโอเคไป แล้วเดี๋ยวพออาจจะเอาเทียนวางแล้วค่อยกด F นะพี่
อืมเราต้องไปจุดตรงไหนเนี่ย
ย่อลง จุดตรงจุดตรงผีอยู่ไงข้างล่างนั่นไง พร้อมไป
ข้างล่าง
ไปสิ
<laughs>
เอาโมเอา
เฮียแล้ว
motion ไปตั้งเอา motion ไปตั้งไปอีกไปอีกพี่ไปอีก เข้าไปลึกๆเข้าไปลึกๆขวาอีกขวาอีกขวาไปพี่จะไปทางขวาเลย ไปอีกไปอีกอ่านั่นแหละตรงนี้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  พี่เอา motion มาว้ายหีแม่มึง motion เอา motion sensor ไม่ใช่กดข้างกำแพงแล้วกด
กดวาง
F
ไหน
ใต้ใต้ใต้ ใต้
เฮียแล้ว
รถถัง
ใครตาย
ไม่มีไม่มี ชิบหายพี่จุดเทียนแล้วจุดเทียนแล้วจุด
ยังไม่ได้หันประตูบ้าน
จุดธูป
ประตูบ้านมันยังไม่ได้ปิด
กด
จุดจุดแล้วจะจุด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 
โอ้โหมัน ยังไม่จุดเลยจุด
เฮียแล้วสงสัยเออมันวิ่งมามันวิ่งมา
เดี๋ยวจริง
เฮ้ยเดี๋ยวกูปิดให้คนเดียว
มันไม่ได้หันประตูไม่ปิดอ่ะ
โอ้ยกูจะบ้า ก่อน
ปิดประตูให้แม่งด้วยเดี๋ยว
พี่กรณ์ทำอะไรถึง
เฮ้ย
บ้าเลยก็ สรุปได้จุดเทียนตู้นั้น
ปิดประตูให้แม่งด้วย
เดี๋ยวสรุปสรุปได้จุดเทียนยัง
เอ่อเทียนเหรอไม่แน่ใจเลยอะเมื่อเมื่อกี้จะวางแล้ว น้องเจมส์ถือเทียนอยู่ <laughs> ถือไปทำไมผมกำลังจะจุด
นี่ไง
<laughs> ทำไมไม่ให้คนเดียวทำ
เอามาวางลงวางก่อน
ไว้ไว้เอาอันใหม่ เอาอันใหม่
ก็ว่าอยู่มันถือของผมทำไม
ก็คือ
อ๋อกด
กดคลิกขวา
กดคลิกขวาจุดโอเค
พี่พี่เอามาก่อนพี่จุดไปแล้วมันมันไม่ได้แล้วเอามานี่มันจุดได้แค่ครั้งเดียว
เอาเหรอ
อืม
ใช่
นี่ไง
ไม่ใช่เดี๋ยวมันเอามานี่เอาใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาอีกเป็นอีกแท่งหนึ่งมันจุดไม่ได้มันจุดเอออ่ะ อ่ะโอเคไปได้พี่ไปได้
จ้ะ
โอ้ย
ไปเล่นไปไหนมา
ไปพี่
มีมารยาทนะวิ่งหนีไม่พอปิดประตูให้มันด้วย
พี่ไปเลยพี่ไปเลยค่าสติน้องเหลือสองพี่ตั้งสามสิบ
เขียเอ้ยอยู่ นาน
พี่ต้องทำให้ได้แล้วแหละ น้องจะรออยู่ข้างนอกนะ
ถึงว่าปิดประตู ให้มันไปเมื่อกี้
โอ้ย หัวจะปวดเลยค่ะเมื่อกี้นี้
เหี้ยละ
พี่มันหัน
กดวาง
พี่มันหัน
กดวางกดกดยังไง
กด F ไง
แต่ก่อนไม่รอแหละมันปิดมันปิดประตูบ้านแล้ว
แล้ว มันมาหากูเร็ว โดนแล้ว
ออกมาออกมาออกมามันปิดประตูบ้านแล้ว
รอดไหมพี่รอดไหม
ไม่ไม่เหลือ ไปแล้ว
โอเค quest เราไม่ต้องทำก็ได้เนาะทุกคนไปเถอะ